สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนะครับที่ผมได้ทำคลิปการรีวิวของการ Recode ใหม่ในเกม Creature of Sonaria ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับการ Recode ของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเกมเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัว rare ในอนาคตด้วยนะครับเพื่อนๆโดยในวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีวิธีการได้รับรวมถึงความสามารถแล้วก็ gameplay ต่างๆของมันเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี TikTok หรือว่าเล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ใกล้จะครบ 10,000 Subscriber แล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันได้เลยครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาทำการรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่กันนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น Creature นะที่ทางเกมเนี่ยนะครับตั้งไว้ให้เป็น Creature นะที่จะเป็นรางวัลของการ Recode หรือว่าการอัปเดตเกมครั้งใหญ่เนี่ยนะครับมาตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับโดยเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature นะที่เรียกได้ว่าเป็น Creature base reward นั่นเองนะครับเหมือนกับเจ้าโอลินัสแล้วก็เคลูคุนั่นเองนะครับโดยเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับมีวิธีการได้รับเนี่ยนะครับเงื่อนไขเดียวเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเราเนี่ยนะครับต้องทำการปลดล็อก Recode Access นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยวิธีการปลดล็อก Recode Access เนี่ยนะครับก็สามารถกดที่ปุ่มซ้ายบนนะครับเพื่อนๆโดยหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับยังไม่ได้ทำการปลด Recode Access เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาปุ่มเดียวเลยนะครับเพื่อนๆว่าให้เราเนี่ยนะครับทำการซื้อ Recode Access นั่นเองนะโดยราคาในการปลดล็อกหรือว่าซื้อ Recode Access เนี่ยนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 250 Robux นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็หลังจากที่เราซื้อ Recode Access แล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นตัวทดสอบ หรือว่าเซิร์ฟทดสอบของตัว Recode Access ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการเข้าไปทดสอบ Creature of Sonaria เวอร์ชันใหม่อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราเนี่ยนะครับจะได้รับของรางวัลหรือว่าของแถมมาเป็นเจ้า Mijusuima ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับจะได้เฉพาะการปลดล็อกสำหรับผู้เล่นที่ซื้อตัว Recode Access เนี่ยนะครับราคา 250 Robux เท่านั้นนะครับเพื่อนๆหากใครที่ใช้เป็นโทเค็น Recode Access ตัวนี้นะครับเพื่อนๆหากใครใช้เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้เจ้า Mijusuima นะครับเพื่อนๆจะได้เฉพาะคนที่จ่าย 250 Robux ในการเข้า Recode Access เท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องขอกระซิบเอาไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้เจ้า Mijusuima ราคาถูกนะครับเพื่อนๆหรือว่าอยากทำการปลดล็อก Recode Access หรือว่าเซิร์ฟทดสอบแบบราคาถูกเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถไปซื้อเจ้า Mijusuima นะครับหรือว่าตัว Recode Access เนี่ยนะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆทางเราเนี่ยนะครับมีทั้งเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับแล้วก็ตัว Recode Access เนี่ยนะครับในการปลดล็อกเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นเซิร์ฟทดสอบกันได้แบบราคาถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆหากใครสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถทักแชทเข้าไปในเพจหรือว่าในร้านนะครับเพื่อนๆเพื่อติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ขอขายของนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการได้รับเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Mijusuima กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็จะมีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 6,500 นะครับ damage เนี่ยหรือว่าพลังในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 600 นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นพลังโจมตีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 29 นะครับในการวิ่งอยู่ที่ 55 นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวอยู่ที่ 10,000 นะครับเพื่อนๆแล้วก็ระยะเวลาในการโตอยู่ที่ 55 นาทีด้วยกันนะครับแล้วก็เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature หรือว่าสิ่งมีชีวิต tier 4หรือว่าระดับ 4 นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็จะบอกประมาณว่ากันว่าเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับมักจะแฝงตัวหรือว่าซุ่มโจมตีเหยื่อเนี่ยนะครับอยู่ในพุ่มดอกไม้ที่สดใสเพื่อดักซุ่มโจมตีเหยื่อนั่นเองนะครับและสีสันบนร่างกายของพวกมันเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้พวกมันเนี่ยนะครับสามารถพรางตัวจากเหยื่อหรือว่าศัตรูของมันได้นั่นเองนะครับนักล่าขนาดใหญ่เหล่านี้นะครับเพื่อนหรือว่าเจ้า Mijusuima เหล่านี้เนี่ยนะครับมีความเคลื่อนไหวหรือว่าการเคลื่อนที่เนี่ยที่ไม่รวดเร็วนะครับเพื่อนแต่ว่าพวกมันเนี่ยนะครับมักจะจัดการกับเหยื่อหรือว่าศัตรูของมันที่พวกมันเนี่ยทำการกัดหรือว่าโจมตีไปแล้วได้เสมอนั่นเองนะครับและพวก Mijusuima เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศอบอุ่น แล้วก็มีอากาศชื้นของโซนาเรียนั่นเองนะครับและอาหารที่เจ้า Mijusuima ชื่นชอบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาในทะเลนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนิดเดียวนะครับเพื่อนๆโดยเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีเป็นคล้ายๆกับครีบหรือขนอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆขึ้นมาบริเวณใต้ปากนั่นเองนะครับส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นครีบนะครับเพื่อนๆขึ้นมาบริเวณแขนนั่นเองหรือว่าข้อศอกนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นความแตกต่างของเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำเจ้า Mijusuima เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าภายในเกมของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับมี gameplay เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Mijusuima เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะหรือว่าสิ่งมีชีวิตประเภท carnivore หรือว่าประเภทกินเนื้อนั่นเองนะครับโดยขนาดตัวของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็เป็น creature นะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กอะไรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับกลางๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆมันจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่นะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้เล็กนะครับขนาดตัวขนาดนี้นะก็จัดว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับก็อยู่ในระดับกลางแล้วกันนะครับเพื่อนๆโดยการออกแบบของเจ้า Mijusuima ขึ้นมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทางเกมเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะครับสำหรับสีสันแล้วก็โมเดลรูปร่างหน้าตาของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับทางเกมออกแบบมาได้ค่อนข้างเท่ม มากๆเลยนะครับเพื่อนๆโดย inspiration หรือว่าการสร้างของเจ้า Mijusuima ขึ้นมาเนี่ยนะครับเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับได้แรงบันดาลใจในการสร้างเนี่ยนะครับมาจากไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าสไปโนซอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์ของไดโนเสาร์กินเนื้อแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับด้วยแต่ว่าได้ข่าวมาว่าเจ้าสไปโนซอร์เนี่ยนะครับเป็นไดโนเสาร์นะที่มีขนาดตัวเนี่ยใหญ่กว่า T-Rex อีกนะครับเพื่อนๆและอวัยวะส่วนต่างๆของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับมาจากปะการังนั่นเองนะครับเพื่อนก็จะเป็นอวัยวะส่วนต่างๆเนี่ยนะครับบางส่วนก็จะเป็นปะการังแบบชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น inspiration ในการสร้างเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับขึ้นมาภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับโดยเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นของรางวัลสำหรับการเปิดตัว map ใหม่หรือว่าการอัปเดตครั้งใหญ่ของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือการ Recode นั่นเองนะครับโดยเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น creature นะที่คล้ายกับการเฉลิมฉลองในการอัปเดตครั้งใหญ่ของเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเปิดตัวมาได้ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับและเจ้า Mijusuima นะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็น creature นะที่เป็น creature ประเภท base reward หรือว่า creature ที่เป็นการได้รับในการพิเศษเนี่ยนะครับเหมือนกับเจ้าเคลุคุแล้วก็โอรินัสเนี่ยนะครับโดยทางเกมเนี่ยนะครับไม่ได้ทำ creature ที่มีการได้รับเป็น base reward หรือว่าเป็นการปลดล็อกแบบพิเศษแบบนี้เนี่ยนะครับมา 2-3 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เจ้าโอรินัสกับเคลุคุเนี่ยนะครับได้เปิดตัวออกไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature นะที่มีวิธีการได้รับเนี่ยนะครับแบบพิเศษหลังจากเจ้าเคลุคุเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าทางเกมเนี่ยนะครับไม่ได้ทำแบบนี้มานานมากๆแล้วนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับราคาของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับน่าจะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับได้ทำการเปิด Recode เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยหรือว่าอัปเดตเกมเป็นครั้งใหญ่เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Mijusuima ก็จะไม่สามารถได้รับหรือว่าหาได้แล้วอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวหายากหรือว่าตัว rare ในอนาคตเลยก็ได้นะครับส่วนเรื่องแอนิเมชันต่างๆของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็ทางเกมเนี่ยนะครับทำออกมาได้ดู smooth มากๆเลยนะครับเพื่อนๆทั้งเรื่องแอนิเมชันการเดินรวมถึงการวิ่งและการว่ายน้ำต่างๆนะครับก็ทำออกมาได้ดีนะครับเพื่อนๆรวมถึงแอนิเมชันในการกินหรือว่าการดื่มน้ำต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับและยังไม่พอนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่า status ของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีความเก่งกาจมากๆเลยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็น creature เพียง tier 4นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามีพลังโจมตีเนี่ยนะครับถึง 600 แต้มด้วยกันนะเพื่อนๆถือว่าเป็น creature ที่น่าจะเป็น creature tier 4ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับและแน่นอนว่า inspiration ในการสร้างเจ้า Mijusuima ขึ้นมาเนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากสไปโนซอร์ใช่ไหมครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าสไปโนซอร์เนี่ยนะครับเป็นไดโนเสาร์ประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเพื่อนๆหรือว่า semi-aquatic นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็เป็น creature ประเภท semi-aquatic หรือว่าประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อทั้งบนบกหรือว่าในน้ำก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับจะเก่งกาจมากกว่านะครับหากว่ามันเนี่ยนะครับอยู่ในน้ำนั่นเองนะครับเพื่อนๆเลยได้ว่าถ้าหากเราเล่น creature ตัวอื่น หรือว่าเล่น creature ที่ไม่ได้เก่งอะไรมากเนี่ยนะครับหากเจอหน้าเจ้า Mijusuima ในน้ำเนี่ยนะครับแนะนำให้หนีเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแค่อยู่บนบกเนี่ยนะครับเพื่อนๆพลังโจมตีของมันเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 600 แล้วนะครับเพื่อนๆหากมันอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับพลังโจมตีของมันเนี่ยจะสูงขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันที่โมเดลของเจ้า Mijusuima กันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าโมเดลหรือว่ารายละเอียดของมันเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และนี่ก็เป็นโมเดลของเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีความสง่างาม แล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งสี่ของเจ้า Mijusuima กันบ้างดีกว่านะครับว่าเสียงทั้งสี่ของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆเราไปฟังกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเสียงทั้ง4ของเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงธีมไดโนเสาร์เลยนะครับสำหรับเจ้า Mijusuima นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Mijusuima นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature ประเภท semi-aquatic นะครับเพื่อนๆหรือว่าประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถในการ boost ความเก่งให้ตัวเองเนี่ยนะครับในขณะที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในน้ำได้นั่นเองนะครับเหมือนกับเจ้าสไปโนซอร์นะครับที่เป็นไดโนเสาร์นะครับที่มักจะล่าเหยื่อใต้น้ำเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะยังมีความสามารถในการช่วยเหลือในการล่าเหยื่อตามประวัติความเป็นมาของเจ้า Mijusuima ที่บอกว่าเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับส่วนใหญ่หากกัดเหยื่อไปแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่พลาดเหยื่อตัวนั้นเลยนะครับเพื่อนๆมักจะล่าเหยื่อตัวนั้นนะสำเร็จเสมอเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับความสามารถเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถในการช่วยเหลือในการล่าเหยื่อของเจ้า Mijusuima ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถของเจ้า Mijusuima กันบ้างดีกว่านะว่าความสามารถของมันเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับสำหรับความสามารถที่1ของเจ้า Mijusuima นะครับเพื่อนๆก็คือความสามารถ Bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับหากโจมตีเหยื่อไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เหยื่อของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลนั่นเองนะครับโดยยิ่งหากเหยื่อของมันเนี่ยนะครับวิ่งหนีหรือว่าเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับก็จะยิ่งทำให้บาดแผลเนี่ยฉีกขาดก็จะยิ่งทำให้เหยื่อของมันเนี่ยนะครับเสียเลือดมากนั่นเองนะครับเพื่อนๆความสามารถที่2นะครับก็คือความสามารถ Bleed Defense นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับมีภูมิคุ้มกันหรือว่ามีการป้องกันเนี่ยนะครับต่อสถานะ bleed นั่นเองนะครับความสามารถที่3นะครับก็คือความสามารถ Invisibility นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถแบบ Active Ability หรือว่าความสามารถที่เราต้องกดใช้นั่นเองนะครับโดยหากเพื่อนๆเล่นในคอมเนี่ยนะครับให้กดปุ่ม Q นั่นเองนะครับหรือว่าหากเล่นในมือถือเนี่ยนะครับให้กดที่วงล้อนะครับเพื่อนๆแล้วก็กด Action แล้วกด Use Ability นะครับโดยหลังจากที่เรากดใช้ความสามารถนี้แล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับหายตัวนั่นเองนะครับในขณะที่มันเนี่ยยืนเฉยๆหรือว่าอยู่กับที่นั่นเองนะครับซึ่งหากเราเนี่ยยืนอยู่กับที่ตลอดเลยเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับสามารถหายตัวหรือว่าล่องหนได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและความสามารถนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกยกเลิกหลังจากที่เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับทำการเคลื่อนที่หรือว่าทำการโจมตีเหยื่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นการ cancel skill นี้นั่นเองนะครับโดย skill นี้เนี่ยนะครับไม่มี cooldown นั่นเองนะครับสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับแต่ก็มีข้อแม้ก็คือเราเนี่ยต้องยืนเฉยๆหรือว่าอยู่กับที่นั่นเองนะครับความสามารถที่4นะครับก็คือความสามารถ Ligament Tear นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยอธิบายได้สั้นๆง่ายๆว่าเป็นความสามารถที่คล้ายคลึงกับความสามารถ Bone Break นั่นเองนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากศัตรูที่ติดสถานะ Ligament Tear นะครับจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถ regen stamina หรือว่าเพิ่มค่าความเหนื่อยได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือหากวิ่งหนีเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับจน stamina หมดแล้วเนี่ยนะครับแล้วยังติดสถานะนี้อยู่เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะไม่รอดจากเจ้า Mijusuima ไปได้นะครับเพราะว่า stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยเนี่ยนะครับมันจะไม่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นความสามารถอีกหนึ่งความสามารถที่ช่วยให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับสามารถล่าเหยื่อได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่5นะครับเพื่อนๆเป็นความสามารถ Serrated Teeth นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถแบบ Passive Ability หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับก็อธิบายได้สั้นๆง่ายๆอีกว่าความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับทำการโจมตีศัตรูนะครับเพื่อนๆแล้วทำการโจมตีศัตรูตัวเดิมไปซ้ำๆเนี่ยนะครับก็จะยิ่งทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับโจมตีศัตรูตัวเดิมเนี่ยนะครับแรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆและ skill นี้เนี่ยนะครับก็จะมีผลเนี่ยนะครับหรือว่าระยะเวลาเนี่ยนะครับ40 วินาทีนะครับซึ่งหากเจ้า Mijusuima ทำการโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆไปภายในระยะเวลา 40 วินาทีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ damage หรือว่าความรุนแรงของเจ้า Mijusuima ในการโจมตีเนี่ยนะครับรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับเก่งมากขึ้นในน้ำนั่นเองนะครับก็คือความสามารถ Streamline นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยก็เป็นความสามารถแบบ Passive Ability หรือว่าความสามารถติดตัวด้วยเช่นกันนะครับซึ่งหากเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับอยู่ในน้ำมากกว่า 15 วินาทีเนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ย 25% นะครับแล้วก็จะทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับมีค่าความเหนื่อยหรือว่า stamina เนี่ยเพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับแล้วก็จะทำให้ stamina ของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่าด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะทำให้เจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับหิวช้าลงอีก 25% นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าหากเจอเจ้า Mijusuima ในน้ำเนี่ยนะครับแล้วบังเอิญถูกมันโจมตีเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะรอดยากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าภายในน้ำของเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับมันวิ่งเร็วหรือว่าเคลื่อนที่เร็วมากกว่าบนบกอีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะได้ว่าเป็น creature นะที่ค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็โกงมากๆเลยอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นตัวอวยอีกตัวหนึ่งของเกม Creature of Sonaria นะครับเพราะว่าเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับเป็นตัวอวยในการอัปเดตครั้งใหญ่ของเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทั้ง rare แล้วก็ทั้งเก่งเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Mijusuima นะครับซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่กำลังมองหาตัวละครเก่งๆนะครับเพื่อนๆหรือว่าตัวละคร rare ๆเนี่ยนะครับในการเล่นหรือว่าสะสมก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับน่าจะตอบโจทย์ทั้ง2อย่างเลยนะครับเพื่อนๆทั้ง rare แล้วก็ทั้งเก่งเลยนะครับเพื่อนๆแนะนำให้เล่นเลยนะครับสำหรับทั้งมือใหม่มือเก่าเนี่ยนะครับสามารถเล่นเจ้า Mijusuima ได้ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับการรีวิวเจ้า Mijusuima นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอขายของอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับก็สามารถไปซื้อเจ้า Mijusuima ในเพจ Pxlz Dragon Shop อีกได้นะครับเพื่อนๆทางเราเนี่ยนะครับมีเจ้า Mijusuima เนี่ยนะครับพร้อมส่งให้เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเจ้า Mijusuima ก็สามารถไปจัดกันได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Mijusuima ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวเจ้า creature ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งที่ทำการอัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้า Mijusuima ละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ